ความจริงก็คือความจริง สุดเหลือเชื่อ ครูปรีชาถูกหวยอีกแล้ว เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่มีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่าที่เพจ เฟซบุ๊ก ของทนายวรยุทธบุญวงศ์ใส ได้แจ้งข่าวว่า ลูกความผู้โด่งดังจากคดีหวย สามสิบ ล้าน อย่างครูปรีชาใคร่ครวญ ได้ถูกลอตเตอรี่งวดนี้อีกแล้ว โดยโพสต์ข้อความระบุว่า งวดนี้ครูปรีชาก็ถูกหวยอีกแล้ว ความจริงก็คือความจริง พร้อมแนบภาพถ่ายจำนวน สาม ภาพ ซึ่งปรากฏภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งคุณครูปรีชาได้ถูกรางวัลหลายฉบับ โดยครูปรีชาถูกรางวัลไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยก่อนหน้านี้ ครูปรีชายังถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วหลายงวด ได้เงินไปแล้วหลายแสนบาทเนื่องจากเป็นคนซื้อบ่อย และยังมีเลขเด็ดที่คิดขึ้นเองอยู่เสมอ ซึ่งส่วนมากครูปรีชามักจะซื้อสลากมาจากเจ๊บ้าบิน เจ๊พัด และเจ๊เกียวเป็นประจำ แม้จะมีคดีหวย สามสิบ ล้าน ตนก็ยังเดินทางไปซื้อหวยกับแม่ค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่อย่างต่อเนื่อง และก็ถูกหวยอยู่เป็นประจำด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ